คนอย่างฉันนั้นมีสิทธิ์เท่าไรที่เธอนั้นจะสนใจ ได้แต่แงนลอยและมองขึ้นไปสูงเกินจะไป เธอจะเห็นใครยืนอยู่ตรงนี้ที่เดิมอาจจะไกลหน่อยอาจจะต้องฉันหน่อยส่งลงมาแล้วเธอก็จะหาฉันจนเจอจะรู้ไหมว่าเธอเป็นดวงดาวส่องแสงฟ้าฉันต้องบินขึ้นไปให้ถึงดาวจากบนดิน แต่ยิ่งขึ้นไปก็ยังคงไกลอยากให้เธอบินลงมาได้ไหมได้ไหม Touchdown, touchdown, down below. I'll be here just to let you know. หากได้ใกล้เธอก็เป็นเหมือนฝันอยากให้เธอลองมาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ตัวที่คือที่สูงกว่าฉันไหนฉันก็มองไม่เห็นจะได้ด้วยสายตา
ที่ต้องบินลงมาฉันจะทำให้มันคุ้มค่า อยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่ดีตรงไหนดีกว่าใครๆที่เธอเคยเจอมาทุกคนจะรู้ไหมว่าเธอเป็นดวงดาวส่องแสงฟ้าฉันต้องบินขึ้นไปให้ถึงดาวจากบนดินแต่ยิ่งขึ้นไปก็ยังคงไกลอยากให้เธอบินลงมาได้ไหมได้ไหม Touchdown, touchdown, down below. I'll be here just to let you know. หากได้ใกล้เธอก็เป็นเหมือนฝันอยากให้เธอลองมาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
แค่ได้มองฉันตรงนี้ก็มากเกินไปฉันจะเข้าไปแล้ว
อยากให้เธอรู้ว่าไม่มีสักวันที่ฉันจะไม่มองหาเธอ ให้เธอฉันจะเห็นเพียงแสงดาวที่ฉันเฝ้ารอทุกครั้ง
จะรู้ไหมว่าเธอเป็นดวงดาวส่องแสงฟ้าฉันต้องบินขึ้นไปให้ถึงดาวจากบนดิน
แต่ยิ่งขึ้นไปก็ยังคงไกลอยากให้เธอบินลงมาได้ไหมได้ไหม Touchdown, touchdown, down below. I'll be here just to let you know. หากได้ใกล้เธอก็เป็นเหมือนฝันอยากให้เธอลองมาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน เรายังคนละที่ ที่สุดที่สุดฉันรักดีที่ฉันของฉันรักตัวดี ก็จะกันไปได้ไหม ที่ของเราสองเราที่เธอ มันสั่นเราจะทำให้เราได้ใกล้กันจะรู้
ขึ้นไปก็ยังคงไกลอยากให้เธอบินลงมาได้ไหมได้ไหม
You know.
หากได้ใกล้เธอก็เป็นเหมือนฝันอยากให้เธอลองมาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน Touchdown below.
Just to let you know หากได้ใกล้เธอคงเป็นเหมือนฝันอยากให้เธอลองมาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน Touchdown Touchdown
ขอเสียงดังๆให้กับ PERSES
สวัสดีครับ
มาคุยกันหน่อยหล่อไหมครับ ที่สุดให้แต่ละคนแนะนำตัวเลยดีกว่านะจ๊ะอ่ะเริ่มจากด้านนู้นเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อจังครับ
เอ้ยน้องจางสุดหล่อเชิญจ้า
สวัสดีครับผมกฤตินครับ
สวัสดีครับ ชื่อปาล์มนะครับ สวัสดีครับ ผมลักกี้ครับ สวัสดีครับ ผมเตครับ
ห้าหนุ่มนั่นเองนะครับหล่อแล้วก็ละลายมากๆเลยเพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าอะไรครับเด็กๆครับ
Touchdown ครับผม
Touchdown
Touchdown พูดถึงอะไรไว้
เพลง Touchdown พูดถึงแบบว่าเราแอบหลงรักใครสักคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเขาอยู่สูงเหมือนเป็นดวงดาวบนท้องฟ้าครับ
มีคนนั้นในชีวิตจริงหรือยังครับ ยังไม่มีเลยเนาะ
มีแต่
ทำเสียงอ่อนเสียงหวานนะครับอ้าววันนี้ฝากอะไรหน่อยละกันครับกับแฟนๆสุดสัปดาห์วันนี้ครับ
ก็อยากจะฝากซิงเกิลที่ สอง ของพวกเราครับผม เพลง Touchdown หรือว่าเพลงใกล้ดาวนะครับ ก็สามารถดูได้ที่ YouTube Genius Underscore Official นะครับผม ฝากด้วยนะครับ
ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับ PERSES ขอบคุณครับเด็กๆครับ